ก่อไฟก่อไฟ
Ja. Det er flamme.
อืม เราก่อไฟ อืมมึง มึง นุ่มๆดื่มโอวัลติน แก้หนาว เราจะก่อกองไฟกัน นี่กองไฟเรา เย้
Hello, everybody.
วันนี้เราอยู่นี่นะคะ เตรียมเล่น นี่เราอยู่นี่นะคะ ตอนนี้เวลาสามโมงกว่าสามโมงเย็นนะคะ แดดไม่มีนะวันนี้ Du må gå med skita snart. Du må gå på väg skita. Inte på den asfalt. Du ödelägger du skien. วันนี้วันศุกร์นะคะเลิก <laughs> Går det fint? Du er inne i film?
Ja, ja.
Ja, ja.
Ingen problem.
โอเคสวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์มีวันศุกร์พาเด็กๆมาเล่น
Det er stengt.
เล่นหิมะนะคะ ฮะ Är det stängt?
Det står stengt.
Ja. Är det stängt?
Det står stengt.
Ja.
Mm.
Ja. Det kan du åka ner. โอ้โห <laughs>
Jeg vet ikke hvordan.
Ja, men det er alt for glatt.
Ja.
Ja, ja. Det nærmer sig du näst kan man. Så han trillar mot. Ja. Nå, Johannes kan man passa dig.
Jeg vet ikke
Ja, pröva.
hvordan jeg bremser.
Ja, du bremsar sånn. Ja.
Men nå fikk jeg ikke ratt.
Ja, gå på den då. Gå på den. อ่าเทคนิคเทคนิคไป ไม่ลงเร็วนะคะ ไปข้างๆ ไปด้านข้าง Ja, på
Det er lenge siden jeg har vært på ski.
<laughs>
Jeg klarer ikke å stoppe.
Du klarer stoppa, ja det er veldig bra. อันนี้คือสนามกอล์ฟนะคะ สนามกอล์ฟแล้วก็ตรงนู้นคือป่าเห็ดของเรานะคะ ป่าเห็ดของเราเด็กๆไปตรงนู้นละนี่เราจะมาเล่นหิมะกัน วันหยุดนะคะ ไปทำงานตั้งแต่หกโมงครึ่งกลับมาบ่ายสอง รีบๆกินข้าวนะคะ แล้วก็พาเด็กๆมาเล่น เดินนิดเดียว หอบแล้ว อันนี้เรารอรอเด็กมา นี่เลย บรรยากาศ ดีเลย ธรรมชาตินะคะ สนาม สนามกอล์ฟกลายเป็นสนามเล่นหิมะของเด็กๆไปแล้ว วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อากาศเย็นๆ หิมะจะอาจจะละลายแล้ว อีกไม่นานเราก็รีบมาเล่นกันนะคะ มีคนที่เขามาเล่นก็มาก่อกองไฟ แต่เราไม่ได้เอากองไฟมา มาเล่น เรามาแบบมาเอาเครื่องดื่มอุ่นๆมาเฉยๆ แล้วก็มา มาเล่นกัน ลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ก็ขึ้นมาใหม่อีก ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงออกกำลังกายเด็กๆ ออกกำลังกายไปในตัวเล่นหิมะไปในตัว Springa klar, ferdig, gå! <laughs> ยะประกบ ไม่ได้ยินเด็กๆไม่ได้ยิน ไปโน่นละเดี๋ยวขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ออกกำลังกายวิ่งขึ้นเนินนะคะ อันนี้เนิน เนินขึ้นไปแล้วก็ลงมา Kan dere bruke stoler? Må prøve den stolen? Prøve den stolen, dere? โอ้นี่ โอ้ very long. เอาเพื่อนอยู่นี่มาละอืม อุ่นหนละ โอ้โอ้แสดงโชว์เหรอเว้ยคักเถอะวะ ฮะ โอ้เสียหันหันเข้ามาเนี่ย
แม่แม่ก็ขึ้นอย่างนั้นเหรอ
บูคือสิคักแท้วะ อุ้ยคนวันแน่ได้คนอาจสิได้ก็ได้
ลมแอก
บาลานซ์ แต่เด้อล่ะ
Nei!
เฮ้ย
Ja, men det går fint. Kan bare inn.
ผุดผุดเด็กหน่อยผู้ใหญ่มันปุ๊บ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 ไป ลงเนี่ย อืมมึง มึง นมนมดื่มโอวัลติน แก้หนาว เราจะก่อกองไฟกัน นี่กองไฟเรา เย้ ก่อไฟก่อไฟ
Ja. Det er flamme.
อืม เราก่อไฟ
Det er ikke bål ennå.
มาแล้ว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  โอ้ บวกเป่าสลัดกันมาวัน
Og jeg slukker deg.
Hello everybody ไม่ได้เล็ก
อันนี้เล่นหิมะกันมืดๆ เด็กๆเล่นหิมะกัน